กินแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย
กินแบบลูกทุ่ง
กินแบบลูกทุ่งเลย
ของคนเมืองเลย กินแบบลูกทุ่งเลยจ้า
เออ กินไป รอบกายเราก็มีแต่เฮือนฮ้าง นี่เด้อ ซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินแล้ว กินก๋วยเตี๋ยว
เราเคยไปเด้อกินได้
เคยแต่เดี๋ยวนี้
เจ้าเด้อคุณว่าอะไรเด้อ
เออ จิประใด จิประขนาดใด ร้านนี้อร่อยสุดแล้ว มาแล้วค่ะ แม่ค้าคนงาม สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ว่าก็ สั่งไว้เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวสแกนจ่ายแป๊บนึง
มาเลยค่ะ สแกนได้เลยนะคะ
นี่ได้แล้วนะคะ
แก้ทั้งหมด 105 คุณแม่สแกนได้เลยนะคะ ขอบคุณที่อุดหนุนหนูมากค่ะ
เรียบร้อย
แม่ค่อยกลับรถนะคะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะ โอนแล้ว ไปต่อนะคะ วันนี้มีน้ำสี่แก้ว พอดีว่ามีคนมาเฮ็ดงานนะคะ ที่บ้านนะคะ ให้เขาตัดต้นไม้ค่ะ เพราะว่าเก็บไว้ ต้นไม้ก็สิล้มทับบ้านนะคะ ต่อไปก็ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวต่อนะคะ น้ำมันหยอดตรงนี้ยังมีอยู่ เอ้ย ไปทางไหนดี นี่ไปทางไหนอ่ะ เดี๋ยวได้คิดก่อน โอ้ ทางนี้แหละ จะหลงหาทางแหม นี่เป็นหมู่บ้านกุสุมาลย์นะคะ หรือว่าอำเภอกุสุมาลย์นะคะ จังหวัดสกลนคร คือมืดแท้ละบัดนี้ เริ่มบ่มืดแล้ว คนใกล้สิมาแล้วบุนี่ค่ะ เดี๋ยวไปสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ บกม่วงเริ่มสิเซาหล่นแล้วบาดนี้ เฮ้อๆ เอาสิบ่จอดแล้ว มีคนใส่น้ำตรงนี้บ่ฮู้ เบิ่งดู เบิ่ง เบิ่ง ใส่น้ำสร้าง น้ำสร้าง น้ำสร้างประมาณ 70-80 ปีแล้วนะคะนี่ เบิ่งเด้อค่ะ อุ้ย มีกบหรือเขียดเนี่ย น้ำขุ่นจักหน่อยนะคะ สมัยก่อนก็คือตรงนี้ ก็คือว่าทั้งหมู่บ้านนะคะ แถบนี้ แถบหมู่บ้าน แถบบ้าน วัดโพธิ์เนี่ยนะคะ ก็คือสมัยก่อน น้ำสร้างหม่องนี้ก็คือใช้แทบทั้งหมู่บ้านนะคะ คุ้มนี่นะคะ แถวนี้ค่ะ คือทั้งคุ้มเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังมีการใช้อยู่เด้อค่ะพี่น้องนี่เบิ่งค่ะ บางบ้านเพิ่นก็ยังใช้อยู่นะคะ เมื่อลางบ้านมาตักตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะยังใช้อยู่นะคะ ไปเดินทางไปต่อ เขาหิวข้าวเขาสิฮ้ายข่อย ข้าจะมัวแต่ถ่ายคลิป เบิ่งน้ำสร้างเนาะ แต่ตอนนี้ก็เจริญไปแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดครอบไว้อย่างดีเนาะ เพราะว่ากันคนตก หมูหมากาไก่ก็ว่าไปค่ะ หรือว่างัวควายก็ว่าไปเนาะ เพราะบางทีก็มีงัวควายมาเลี้ยงอยู่แถวนี้นะคะ ตอนนี้หมู่บ้านของเฮาก็เจริญขึ้นหลายแล้ว อำเภอกุสุมาลย์ค่ะ แต่สมัยก่อนพี่น้อง อุ้ย ทั้งหมู่บ้านก็คือกันเบิดค่ะ เป็นบ้านทรงโบราณทั้งหมดนะคะ แทบทั้งอำเภอนะคะ แต่ตอนนี้ยุคเปลี่ยนไปแล้วก็เห็นบ่คะ เป็นแบบบ้านสมัยใหม่นะคะ หลายกว่านะคะ นี่ค่ะ บางบ้านก็สวยงามเลยนะคะ สมัยใหม่ค่ะ นี่ทางกลับบ้านค่อย แวะซื้อก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ เอ้ย ระวังเด้อน้องงัว ย่านรถสิบล้อ เออ คือแล่นดีแท้คุณนะ โอ้ ซี่ขนาดเลย รถสิบล้อหักลบวุบเลย สั่งก๋วยเตี๋ยวก่อน ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว เปิดไหมเนาะแม่ค้าไปใส่เนาะค่ะ แม่ค้าแม่ค้าไปไหน ร้านนี้เลยนะ โอ้แม่ค้าอยู่นั่น ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเจเพนนะคะ ตั้งอยู่ที่ตรงข้ามอังสนามากินได้เด้อพอเราอยากกินนะคะ ราคาย่อมเยา อันนี้ป้ายเก่าแม่นบ่นี่ นี่นะคะ ราคา 20 บาท เส้นเล็กเส้นหมี่เส้นเหลืองธรรมดา 20 นะคะ พิเศษ 30 ตอนนี้เพิ่นขึ้นราคาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นถ้วยละ 30 นะคะ เอา
ไม่ได้เส้นอะไร
เส้นเล็ก2หมูใส่ถุง แล้วก็เอาวุ้นเส้นหนึ่ง ใช่ กินได้เด้อค่ะเด้อ ส่วนเกาเหลาผู้ใดมักเกาเหลาก็40นะคะ เขาบ่มักเกาเหลาก็ไผ กินธรรมดาดีกว่า
ไม่ได้เอาเปิดเอานี่ไหมตกไหมไม่ตก
ตกอยู่ไม่รู้เหมือนกันเอานิดเดียวก็ได้ ใส่นิดเดียว ไปได้กินเองดอก กินนิดเดียว นั่งรอก่อน ใจเย็นๆก่อนนะคะ ราคาขึ้นพี่น้องเอ้ยของมันขึ้นเนาะ คนก็เลยขึ้นตามนะคะ เพิ่นก็ขาย20 บาทมันโดนนะคะมาหลายปีนะคะวันนี้เพิ่นก็ขึ้นแล้วนะคะทุกคนเข้าใจเนาะ ของขึ้น20 บาทของเพิ่นแต่ก่อนก็ได้หลายหลายนะคะบ่แม่นน้อยนะคะ ถ้าเพิ่นกำลังขมักเขม้นอยู่
เด็กมันกินก๋วยเตี๋ยวก่อนชายคนอยู่ ปวดหัวว่ะ
เรียบร้อย ไปแล้ว ขอบคุณแม่ค้าฝากท้องนะคะ ได้แล้วค่ะเดินทางกลับนะคะทุกคน เราก็ได้กับข้าวให้ช่างแล้วนะคะ อันนี้น้ำของมาดามมงโพเองค่ะส่วนนี้คือน้ำ ให้พี่ช่างนะคะ ไปกันเลยนะคะ โอ้ย โอ้ย ขี่รถระวังหน่อยเด้อ ไปกันเลย อันนี้ขายโลงศพเลยพี่น้อง โอ้ยรถจอดขนาดเลย นี่ถึงแล้วค่ะ เย้ จอดรถไถนี่ ได้ล่ะ นี่นะคะ ตัดต้นไม้ค่ะทุกคน เมื่อกี้ต้นไม้ ล้มทับอันนั้นเพิ่น
Ya
ฮะ
yok lup lah.
ยักไว้ยังมากิน คือไปกินก่อนเพิ่ม พลัง
Yok ada di sana nang gua
ฮะ
pun ya ya. แล้วก็คนนาไปจ้า
เออแม่นะ
เนี่ยจ้าจบรถ
แม่นแม่นแม่น ถึงแล้ว คนบอกว่ายังไม่กินเพิ่นว่า ยังไม่กิน เนื่องจากเฮ็ดให้แล้วก่อนจักหน่อยก่อนเพิ่นว่าเด้อ อย่าให้มันเกิดอีกเด้อคุณพี่ จะหาถ้วยหาหยังให้เพิ่นจักหน่อยก่อน มดแดงนี่เป็นหลายอยู่เด้อค่ะนี่ แต่บ่อยากรบกวนเพิ่น บักม่วงยังอยู่นะคะ บักม่วงยังหลายอยู่เดี๋ยว ลำไยลำไย ลำไยดก พอประมาณ เบิ่งเขียวเสวยคอย สิเก็บ เอาไปบ่มกับย่านเพิ่นแบบว่าบ่สุกนะ มันยังไม่เหิมดีอะค่ะทุกคนนี่ ถ้าเหิมมาเลยโอเคอยู่ลูกใหญ่ๆค่ะ ข้างบนอีกรอให้เพิ่นแบบว่า เอานั่นดีๆก่อน เนาะ เก็บไว้ดีกว่าโอ้ย เริ่มหกพี่น้องเอ้ยเฮือนก็ได้บาทนี่ เริ่มรกแล้วนะคะ เพราะว่าเข้าหน้าฝนแล้วก็จะเป็นแนวนี้เนาะ ต้องเก็บกวาดให้เรียบร้อยโอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็น เดี๋ยวเตรียมก๋วยเตี๋ยวให้เขาจะหน่อยก่อน ใส่บ่ใส่บ่ โอ้โหเดี๋ยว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 ใจเย็น
เนื้อสวยเหลืองเลย ไปต้มเป็นยาก็ได้เลย
โอ้ย
ไปต้มเป็นยาก็ได้เนื้อเหลือง
ใหญ่ขนาด
เราวะ
ยัดยัด
อ๋อจะไหน
เฮ้
ก็เรา
เนาะ ไปเลย
เราไปก็ไปยิ่งวะ
ไปทีมอยี่ไซบ้านนี่ไปไว้ไซคือเก่า ไม่ซ่อนเรจอนได้
ฮะ
ยายหักมาถือกด้านไหนมันสิขึ้นไม้ได้
โอ้พี่อ่ะบุญเรื่องอ่ะ
เออ เด็กอะปิ้งดิ้งได้ติมัง โอเคนะดูอัดกอดเลย
มุน่ามุน่า
โอ้ยโอเค
เกิดนะ
อีตัวนี้ก็จ้าเนาะว่า
โอ้เนาะกว่าในอีก
เดี๋ยวละ
เกิดพวกเจอแล้ว
บอก
เอาล่ะเอาปกแถวเกมในกระบวนใน
บอกก็สระจุบีอ่ะ
อันไปกูจิตสมัยได้กันไหนได้ เฮ้ยแล้วมาทำไมนี่ ไปแล้วกลับบ้านปะโถมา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 แล้ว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  มาออกมาออกมามามา โอ้ยมาดิ มาแล้วมาแล้ว มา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  ลูกอีนายนั่นคือเป็นนี่สี่บาทนี่มาเด้อมาเด้อออกถนนนะลูก มามามา มาเร็ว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  ไปไปเข้าข้างในเด้อ ซี่โตบาทเอาอย่าทะเลาะกัน อยู่ด้วยกันอ่ะเข้าใจ เออพูนย่างจะท้องเบี้ยวพุ่นนะ กินแซ่บไหมแซ่บไหม
อร่อย
ดูชาเย็น กินแซ่บแซ่บ
ก็ไม่รู้อะไรเป็นไง
ฮะ
รถมันติดจุกกับบ้านนี้เป็นไง
เออเหรอ เฮ้ยไม่ยังวะ เอารถ โอ้เครื่องมือคักขนาดควานไป
อ้าวคุณอยู่คนโบราณเนี่ย คนดึกดำบรรพ์ อันนี้ทำบ้านทำช่องให้เขาอยู่อ่ะ
อืม
เมื่อก่อนหักไม้เหรอเราพูดเพิ่ม
ต้นเอื้องคำค่ะ
อะไรไปเบื่อเจ๊
เบ้ย
ชอบเปลี่ยนเลย เหลืองเลย
เรื่องอาราม งามแท้